สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฟังคำตอบหนุ่มกรรชัยหลังอัจฉริยะเปิดหลักฐานเด็ดให้ดูกลางรายการจากประเด็นที่กลายเป็นกระแสวิจารณ์ในสังคมสำหรับหลักฐานเด็ดของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ตอนนี้หลายคนกำลังรอดูอยู่ว่าคลิปหรือภาพดังกล่าวนั้นมีจริงหรือไม่โดยในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้ถามนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่าพี่มีคลิปหลักฐานจริงๆไหมโดยนายอัจฉริยะตอบว่ามีพร้อมเปิดให้หนุ่มกรรชัยได้ดูกลางรายการและนายบุญถาวรได้บอกว่าตนก็เห็นแล้วเช่นกันระหว่างเปิดคลิปให้ดูนายอัจฉริยะได้ถามหนุ่มกรรชัยว่าอันนี้มือเปื้อนเลือดไหมหนุ่มกรรชัยตอบว่าอันนี้ผมไม่รู้ดูไม่รู้จริงๆพร้อมถามว่าอันนี้เลือดไหมหนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าผมบอกตรงๆนะผมไม่รู้คืออะไรแต่มันเป็นสีแดงๆออกชมพูและยังมีประเด็นของภาพอีกภาพที่เป็นจุดเดียวกันครั้งแรกที่ตรวจมีคราบแดงๆแต่อีกครั้งไม่มีคราบแล้วหายหมดแล้วและมีมือผู้ชายคนหนึ่งเปื้อนเลือดแต่ผ่านไปสองวันทำไมสะอาดหมดเลย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ